ลิงแสมที่อาศัยอยู่ในชุมชนบางกระดีเขตบางขุนเทียน ถูกเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชต้อนเข้ากรงขนาดเล็ก เพื่อขนย้ายออกจากพื้นที่ หลังชาวบ้านร้องเรียนว่าลิงเหล่านี้เข้าไปทำลายข้าวของและขโมยอาหารของชาวบ้าน เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ได้มีการนำกรงมาตั้งไว้บริเวณนี้ตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ โดยในทุกช่วงเช้าก็จะมีการนำอาหารมาให้ลิงเพื่อให้ลิงนั้นเกิดความคุ้นชิน โดยหลังจากนี้ก็จะมีการเคลื่อนย้ายลิงทั้งหมดไปไว้ที่อยู่แห่งใหม่ที่เหมาะสมกว่าค่ะ ลำดวนเตียเปิ้ลชาวบ้านชุมชนบางกระดีเล่าว่า แต่เดิมพื้นที่บริเวณนี้เป็นป่าชายเลน มีลิงแสมอาศัยอยู่แล้ว ก่อนจะถูกสร้างเป็นบ้านจัดสรร มีผู้คนเข้ามาอยู่เพิ่มขึ้น ทำให้พื้นที่อาศัยของลิงลดลง ประกอบกับจำนวนลิงที่เพิ่มขึ้น ทำให้พวกมันออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
เดือดร้อนเช้าขึ้นก็ไปขึ้นบนหลังคาแล้วก็ กระจุยกระจายของกินตู้เย็นเปิดตู้เย็นอะไรต่ออะไร เยอะแยะ เสื้อผ้าก็ คาบไปบนหลังคาผ้าห่มผ้าขนหนูผ้าอะไร ขึ้นบนหลังคาไป เพิ่งจะเจอ2-5-6 ปีนี่แหละเพิ่งมาเจอลิงแต่ตอนนั้นก็ไม่มีลิง มาเจอลิงตอนที่ไม่ ไหวๆเนี่ยตอน5-6 ปีนี่แหละ
การเคลื่อนย้ายลิงออกจากพื้นที่เป็นความเห็นร่วมกันของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกับชาวบ้านในละแวกนี้ ที่เห็นว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด โดยเจ้าหน้าที่จะทยอยจับลิงแสมที่มีกว่า 300 ตัว เคลื่อนย้ายไปที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์เพื่อตรวจร่างกายและเก็บตัวอย่างเลือดคัดแยกพันธุกรรม จากนั้นจะนำไปปล่อยที่เกาะคุณกลาในเขตบางขุนเทียนที่ห่างจากชุมชน และเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่ประชาชนนิยมนำอาหารมาให้ลิง อีกส่วนหนึ่งจะถูกนำไปเลี้ยงที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรี
ถ้าเขาไปอยู่บริเวณที่เฉพาะของเขามีรั้วรอบขอบชิดนะฮะแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของถิ่นที่อยู่แหล่งอาหารอะไรให้เขาแล้วต่อไปก็อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้มีคนไปให้อาหารลิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะทำได้ทางเขตบางขุนเทียนแล้วเขารับหลักการตรงนี้แล้วปีหน้าเนี่ยปี59เขาจะของบประมาณตรงนี้มาสนับสนุนคือลิงบริเวณนี้ทีแรกมันก็ไม่ได้อยู่ในบริเวณที่ชุมชนตรงนี้นะก็อยู่บริเวณด้านนอกแต่นี้พอด้านนอกเนี่ยเขาพัฒนาพื้นที่ขึ้นมาไม่มีป่าไม่มีอะไรเขาก็เข้ามาอยู่บริเวณบ้านคนงั้นวันนี้เราเอาออกไปบริเวณที่เกาะคุณกลาก็ไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่ก็เป็นบริเวณที่เขาเคยมีอยู่อาศัยอยู่นะฮะ
และเพื่อเป็นการควบคุมประชากรลิง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะทำหมันลิง โดยเริ่มต้นจากการทำหมันลิงเพศผู้ก่อน เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายถูกกว่า และจะของงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานเขตบางขุนเทียน ในการทำหมันลิงแสมเพศเมีย ที่มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าถึง 3 เท่า นอกจากนี้จะปรับปรุงแหล่งอาหารและที่อยู่ใหม่ของลิงให้มีความอุดมสมบูรณ์ ข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าลิงแสมในชุมชนบางขุนเทียนมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อพื้นที่ป่าชายเลนที่ลิงแสมอาศัยอยู่บริเวณโดยรอบถูกเปลี่ยนเป็นบ้านจัดสรรและโรงงานส่งผลให้ขนาดพื้นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของลิงแสมลดลงจนต้องออกมาหาอาหารในเขตชุมชนเช่นเดียวกับอีกหลายพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาเช่นนี้ ศักดาดุลยาชีวะถ่ายภาพอนุสาพรหมออสรายงาน